สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง หุ้น3รัฐนะคะ งวดประจำวัน พฤหัสที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวัน พุธที่ 19 ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับ3รัฐ รัสเซียปิด 46592 46592 พี่น้องให้เด่น 5 ไปแล้วก็ เจาะเข้า 5665 นะคะ นี่ นะสำหรับรัสเซีย อังกฤษนะคะ ปิดที่ 020 04 0 บน 0 ล่าง อันนี้พลาดไปนะคะสำหรับรัสเซีย สำหรับอังกฤษค่ะ โทษทีค่ะ เยอรมันปิดที่ 35602 56 ตัวเดิมนะคะ 5665 ตัวเดิมค่ะ ไปกลับนะคะ นี่สำหรับ เมื่อวานนี้ก็เข้า2รัฐเนาะรัสเซียแล้วก็เยอรมัน โอ้ดี0 0 0 มา 2 นี่มา 3 เลยนะคะ 2 1 2 3 เลยเนาะ 9 2 2 0 0 2 ส่วน 5 มา 2 รัฐนะคะ สำหรับเมื่อวานอังกฤษก็พลาดไป ก็ยังดีเนาะมา2รัฐนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวัน พฤหัสที่ 20 พฤษภาคมนะคะ 20 พฤษภาพี่น้องให้เด่น 3 ค่ะ วิ่งรูด นะคะสำหรับจับคู่ ก็จะมี 30 31 นะคะ 30 31 35 36 นะคะ แล้วก็ 39 นะคะสำหรับ 3 รัฐนะคะ วิ่งรูด 3 นะคะ ชัดไหม 30 31 35 36 แล้วก็ 39 นะคะสำหรับ 3 รัฐ รัสเซียอังกฤษและก็เยอรมัน แต่ว่าพี่น้องอาจจะเลือกคู่ให้พลาดนะคะ ฉะนั้นก็ รูด3ไปเลย หรือจะวัดดวงเหมือนเมื่อวานเนาะก็จัดตามนี้เลยนะคะ แต่ว่ารูด ปลอดภัยที่สุดนะคะ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมเนาะสำหรับ3รัฐนะคะ ส่วนถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับเมื่อวานนี้ก็พี่น้องก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ สมาชิกท่านไหนที่ตามนะสำหรับเมื่อวานส่วนวันนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สมาชิกใหม่สมาชิกเก่าทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ บางคอมเมนต์พี่น้องอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ แต่ว่าก็กดหัวใจไล่กดหัวใจให้ทุกท่านทุกคนนะก็เป็นการสวัสดีทักทายขอบคุณด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ พิมพ์เป็นข้อความหรือคอมเมนต์ก็ เป็นการแสดงความสวัสดีทักทายขอบคุณนะคะสำหรับ สมาชิกที่คอมเมนต์แล้วก็ทุกๆไลค์ก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับ อยู่ด้วยกันก็ขอทุกคนเฮงๆปังๆ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ